สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่กับการอัปเดตของ Fisch แล้วใครเขาบินไปบินมา อยู่กับการอัปเดตของ Fisch นะคะ ซึ่งรอบนี้มีการเพิ่มเบ็ดมาเยอะมากๆเลย แล้วเบ็ดแรกที่เราจะไปหากันก็คือเบ็ดที่อยู่ข้างหลังเราตอนนี้ค่ะ คือเบ็ด Carrot นั่นเอง ทุกคนไปดูกันว่าหายังไงแล้วเป็นเบ็ดที่หาได้ง่ายมากๆ แล้วก็ค่า stat อะไรต่างๆ คือดีพอสมควรเลยนะคะ ไปค่ะ ไปดูวิธีการหาน้องกัน อันดับแรกนะคะ เราเดินทางมาเกาะที่ชื่อว่า
Lushgrove.
อู้เสียงอะไรอ่ะ
โอ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย มันมีลิฟต์
นั่นนั่นนั่นนี่นี่ฮู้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 
อ๋อ อุ้ยอุ้ยระวังตกนะ ระวังตก ระวังตกนะ
โอ้ยผมตึงผมตึงผมตึง
เออ อ่ะ เรียบร้อย มีคนได้สู่ขิตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาเพิ่งบอกว่าเขาตึงอ่ะ เมื่อกี้เนี่ย
เงินก็ไม่ค่อยมีอยู่
มัน
อย่าอย่า
อยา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 
อย่า อย่าอย่า เฮ้ย
อุ๊ยออกยังไงวะเดี๋ยวยังไงอ่ะโอ้ยไม่ใช่ที่นั่งค่ะ
L สีเขียว
เออเห็นแล้ว
สีเขียว เฮ้ย เธอไปเอามาจากไหนเนี่ย อันเนี้ย
เราไปมันกดรับฟรีได้
ไม่จริง เธอซื้อมา
เราได้ดีเราได้มันได้สองคนอ่ะ
เธอซื้อมา
มันได้
ไหนอะ
เฮ้ยมันเป็นเรือดำน้ำไม่ได้เอาไปมันเปิดหัวได้ด้วยอ่ะ
เรา ก็กด Q ได้ไหมเอ้า
เฮ้ยเรือดำน้
เรือดำน้ำ โอ้ my god โอเค เรือดำน้ำที่ไวมาก วิ่ง200อ่ะ โอเค
ำโอ๊ย
เอาเรือดำน้ำมาขายเป็น game pass และล่าสุด ลูกพี่ แล้วเรือเล็กด้วยนะ ดีกว่าไอเรือใหญ่นั่นอีก
น่ารักมากอ่ะมันน่ารักมากอ่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแล้วไม่ถูกด้วยนะ
เออ ใช่ แจ๋วอยู่ แจ๋วอยู่
มาค่ะ เราไปแวะดูเรือกันแล้ว เรามาหาเบ็ด Carrot กันต่อนะคะ โดยมาที่เกาะ
Lushgrove.
เสร็จแล้วก็ไปหาพ่อหนุ่มหน้าตา Carrot ค่ะ เอ๊ะ glider เธอ glider มันทำงานเองอ่ะ
ใส่รองเท้าก่อนไหม ใส่รองเท้าก่อนอ่ะ ใส่รองเท้าก่อน อ่ะขึ้นไม่ได้ไปทางอื่นก็ได้ ไป อ่ะ โอเค ไป ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้
ทางไหนทางไหนทางไหน
ทางนี้ ทางนี้ นี่ ไอ
สรุปที่ริมนั่น้คือที่ไปอีโวใช่ไหม
ใช่ ที่ไปตีหิน
ว้าว
ไป
เจอแล้วนะคะพ่อหนุ่ม Carrot ของเราจะอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็สิ่งที่เราจะต้องตามหานั่นก็คือเป็นคล้ายๆโปสเตอร์นะคะ เป็นโปสเตอร์ Carrot เนาะ หาได้ที่เกาะนี้แหละค่ะ เดี๋ยวพาไปดูว่าหาตรงไหน
แต่ไม่รู้ต้นไม้อันไหนเจอเราเจอแน่ต้นไม้นี่แน่นอน
ได้อยู่นะ
นะเราดูให้ชัวร์ก่อนว่าใช่อ้ายใช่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 
โอ้เธอนี่มันนักตามหาสมบัติ
เธอมาตรงที่เดิมอ่ะไอ้ที่หัว Carrot อ่ะมาตรงไอ้ที่หัว Carrot
เริ่มต้นตรงที่เราเจอพ่อหนุ่ม Carrot เลยนะคะ แล้วก็เดินตามทางที่เห็นกันได้เลยค่ะ
เนี่ย
เสียงใครจุดพลุ
ตามมาเนี่ยตามมาเนี่ยนี่แล้วก็ล่อนนะล่อนปั๊บ
ร่อนฟ
นี่อยู่หลังต้นไม้เนี่ย
ู
นี่เลย
วู
ก็มารับอันนี้มาเก็บอันนี้
้
ปั๊บเรียบร้อยแล้วเราก็เอาไปให้มัน
แล้วเราก็จะได้เป็น Carrot พอเราเก็บโปสเตอร์ได้แล้วนะคะ เราจะได้รหัสโชว์ขึ้นมาตรงกลางเลย โดยรหัสก็คือ
Glub glub luck luck.
แล้วก็กลับมาหาพ่อหนุ่มหน้า Carrot ค่ะ แล้วก็คุยกับเขาแล้วก็ตอบรหัสที่เราได้มาไปนะคะ เปิดแล้วแล้วเอ้า
เห็นยัง เปิดประตูแล้วนี่
อุ้ย โปเต็มเลย
นี่
โปเต็มเลยเธอโปเต็มเลยว่ะโอ้เชิดโอ้เมืองแครอท
นี่ นั่นแหละ ต้องใช้เบ็ด Carrot
โอ้ my god โอ้ my god
แล้วเบ็ด Carrot อยู่ไหนอะ ซื้อไหนอะอ๋อนี่ซื้อตรงนี้
เว วิ
นี่
โอ้ my god นะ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 
ซื้อเบ็ด Carrot ตรงนี้ ซื้อเบ็ด Carrot ตรงนี้นี่
โอ้โหแพงแล้วก็มาซื้อเบ็ด Carrot ได้จากตรงนี้เลยค่ะ
อุ้ย stat โคตรดีเบ็ด Carrot ของโลก2นะครับดีมากแล้วก็มันจะมีบ่อในนี้ให้ตกด้วยนั่นเองก็คือบ่อ Carrot
อุ้ยบอ Carrot โปเต็มเลยเดฟโปเต็มเลย
โปเต็มไปหมดอะ
โอ้ไส้เดือน Carrot เธอไส้เดือน Carrot
ใช่
อุ้ย
เดี๋ยวเธอตกตรงนี้
เฮ้ยเราลบ80โอ้ยเราเอานี่เลยเอาโมบี้ไป
ตัวมิติกตัวมิติก
เราเอาโมบี้ไปให้เลยเบ็ดดีขนาดเนี้ย
อย่าเลยเธออย่าเลย ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ภาพจำยังชัดเจน
คิดดูอีกที ได้แต่ตัวอะไรก็ไม่รู้
เราจึงดึงไม่ขึ้นครับพี่โอ้ โห
ฉลามมันคือฉลาม
ชัก
ใช่มันคือเดี๋ยวเราได้ละเราได้ละ
baby shark อ๋อ-ลบ80อีกแล้ว แล้วก็ในบ่อนี้นะคะจะเป็นปลาที่เป็น Carrot นำหน้าเป็นปลา Carrot ที่เป็นสายพันธุ์ต่างๆนั่นเองค่ะมีมากมายเลยและราคานะคะถ้าติดบัฟจากเบ็ด Carrot ด้วยนี่ราคาถึง 71,000 เลยกับตัวที่เคยได้มา ถือว่าราคาน้องได้แรงพอสมควรเลยค่ะน่าจะเป็นที่หาตังค์ ที่ใหม่ณตอนนี้เลยหรือเปล่าที่จะหาตังค์ได้ดีมากๆนั่นเองค่ะ
ลองขายเพียวๆดู ได้เท่าไหร่
71,000
โอ้
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการหาเบ็ด Carrot สถานที่ตกปลาที่ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเป็นบ่อ Carrot นั่นเอง แล้วก็ ใน part ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปหาเบ็ดที่ ยากมากยิ่งขึ้นแล้วก็ต้องใช้เวลาพอสมควรเลยค่ะ เพราะว่าเบ็ดนี้นะต้องใช้ lobster และต้องเป็น shiny สำหรับเบ็ดต่อไปนะคะ เบ็ดหน้าตาจะเป็น feel แบบก้ำกุ้งก้ำกุ้งนะ เดี๋ยวเราดู part หน้านะคะว่าน้องจะเป็นยังไง แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย